หล่อจังเลย
บอสจำหน้าแฟนคลับคนนี้ไว้ดีนะมัน
ได้ครับผมเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนคลับผม
บอกได้เลยว่ามันมันก็จะมั่วไปเรื่อยๆไอ้เต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
คือ
ประวัติเยอะใช่ไหม
ใช่ประวัติเยอะลีลามเยอะด้วย
แป๊บแป๊บ
ครับ
แล้วหล่อกว่าแล้วห่างเลยลูก
ห่างๆหน่อย คือคนอื่นเอาโอเคหมดยกเว้นไอ้เนี่ย
เหรอ
ระวังให้ดีเลย เต้เนี่ย
หล่ออ่ะ
โอ้ย
บอสหล่อมากเลย
หล่อมาก
เหรอครับครับ
บอสถ่ายรูปเดียวหน่อยสิ
บอสหล่อที่สุดแล้วตั้งแต่พี่เคยเจอมา
เอ้า บอส
เขาไปเขาไปดูไงเขาไปดูเขาหล่อจริงเปล่า
จริงๆเต้
บอสถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปตัวหน้าตรงแป๊บนึง
บอสเชื่อเหรอ เขาก็บอกอย่างนี้กับทุกคนมั้ง
ขอเต็มตัวหน่อย
ขอเต็มตัวหน้าตรงนิดนึง
เอาปาเก๋ก็มาเล่นลูกคู่กับผมเอง
ต้องถอยไปอีกป่ะสอง
แล้วน้องแป๊บไปไหนไปไม่ได้ถ่ายน้องกับน้องออกไอ้น้อง
โอ้จะไปไหนก็ให้มันไปเลยอย่าให้มันอยู่นี่เลย
ทำไมอ่ะน้องถ่าย
วันนี้ทำอะไรบ้างรู้ยังไง
เซ็ตผมหน่อยเซ็ตผมหน่อย
เขาน่ารักนะ
มันจะไปไหนให้มันไปเลย
น้องบอสว่าพี่เขาหล่อมะ
อย่าให้มันมาอยู่แถวนี้เลย
รอครับ
เออเห็นมะ
เออไปไปไป
อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
หันหน้ามาหน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้ยอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หันหน้ามาหน่อยอ่ะคู่กันไม่ได้หรอ
<laughs> ได้คนด้วย
เราชอบนะอ้วนผอมเนี้ย
อันนี้มันคืออะไร
เอา
บอส
สเปรย์ไว้เซ็ตผมเต้เต้
เดี๋ยวเขาฉีดผมน้อง
อย่าอยู่หน้ากระจกเยอะ เพราะว่ามันจะถ่ายโดนเขาอะ
เอาไว้ดับกลิ่นไล่ยุง
เออใช่อย่างเงี้ย
จริงเหรอล่ะ
จะไม่โดนเขา
เฮ้ยจริงๆสเปรย์เนี่ย
มันเป็นยูคาลิปตัสปะ
ยูคาลิปตัสไงให้กลิ่นหอมสะอาดสดชื่น
สงสารน้องเนาะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปป้าเก๋เขาวันละ
เออใช่ เราชอบหล่อทั้งคู่แหละ
นะ
ให้กับ
โหเทียบกันได้ไงโอเค
เขามีความหล่อเป็นเขาของเขาเอง
เดี๋ยวเที่ยวกันได้ไง
บอสเต้กับเต้มีสองคน
ใช่ครับปีเจ็ด
อืม
เขาเลือก
รับเรา
นี่มันสเปรย์ฉีดผมสเปรย์ไล่ยุงวะเนี่ย
กระเป๋า ไปที่กระเป๋าไปจัดใหม่วะ
แป๊บ บอส
ฮะ
ถามนี่มันสเปรย์ฉีดผมสเปรย์ไล่ยุงวะ
เฮ้ยบอสไม่ต้องถามพี่ที่นี่มีเรียนมีอะไรไม่ต้องถามนะ
แหวะ อะไรเนี่ย
สงสารน้อง
ต้องมาพร้อมกัน
แป๊บไม่รู้จักกลับบ้านวะ ทำไม ทำไมไม่สอนหนังสือฮะไหนบอกเป็นอาจารย์
พูดอะไรอ่ะ อันนี้มันสเปรย์สอน
ถ่ายได้ไหมตอนเนี้ย ถ่ายได้ใช่ไหม
สะท้อนยิ้มสะท้อนมาก
ไม่เห็นเนี่ย มาแล้ว เดินวับไปแวบมาเนี่ย
เออ
เอาของย้ายมาไว้ในห้องนี้นะ ห้องไหน ห้องนี้ เพลงขึ้นแล้ว ใจเย็นลูกหยุดก่อนหยุดก่อน
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
หยุดก่อน
เนื้อมองมองกล้อง
ฮัลโหล ใช่
ครับ
นี่ไปแล้วเหรอ
ได้ครับ
น้องมอสขอระยะเต็มตัวหน่อยดิ
เอ่อจะเอาไงให้พี่ไปรับที่ อาร์ ซี เอ เหรอ
ขอบคุณครับ
ครับ
เหรอ ออกซอยซอยที่เพชรบุรีใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
อ๋อแล้วก็เลี้ยวขวา
จะไปแล้วเหรอ
อ๋อมันตรงกันเลยเหรอ มันต้องยูเทิร์นเด้ อ๋อออก อ๋อ
บอกแพ้ทางคนใส่เสื้อสีดำ แบกอกด้วย
ไม่ใช่แต่เสื้อกล้ามแล้วเนี่ยตอนนี้เสื้อกล้าม
อ่าใช่
โหจะมีไฟอยู่บนหัวพอดีเลยดูดิ
กลับไงอ่ะ
เนี่ยครับไปนั่งกินข้าวกับพวกเจมีนก่อน
อ๋อ
พอดีอยากจะเขาไปกินกันหมดเลยนี่ปะ
ใช่ครับ
มันสนุกไหมคะ
ไปกับพี่บี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปทำอะไรบ้างกันนะในนั้น
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างเดียว ไปทำอะไรอย่างรูปอย่างเดียว
นะครับ
บ๊ายบาย เออบอสพี่ต้นอยู่เปล่า <laughs> กลับไม่อยากวะ
ขอบคุณมากครับวันนี้ เอ่อ